จากอีกสิบมีเหมือนเดิม
วันนี้ร้อยเท่าไหร่ครับ
ร้อยยี่สิบเก้า
ตอนนี้เกินเท่าไหร่
ปน
ปอนหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าเราเคยล่าสุดเราชกร้อยยี่สิบเก้าไหมร้อยเท่าไหร่
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดอ่ะไอ้นี่ใหญ่ไปหน่อย หรือหรือว่าได้อยู่
ได้
ซ้อมอยู่ที่ใต้นะซินบีกี่วันรอบนี้
สองอาทิตย์กว่าสามอาทิตย์
เราอ่าเราเป็นมวยยังไงเรามวยสไตล์
เขาเดิน
คู่ต่อสู้เห็นคลิปก็ไหมก็เป็นไง
กินแล้วฝีมือ
เขาเขามีฝีมือคิดว่ารูปร่างใครเราได้เปรียบอะไรเขาบ้างหรือว่าพอดีกันเท่าๆกันไหม
เราสูงกว่าแต่ว่าเขาก็หนา
เขาสูง อ๋อเขาสูงกว่านานั่นคือสิ่งที่เราเสียเปรียบเขานะเราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบแปด
น้ำหนักของเราไปปล่อยเท่าไหร่ครับ
หกสิบสองกว่ากว่า
ปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
ยี่สิบ
ผลงานหลังๆสามไฟเป็นไงบ้างของเรา
แพ้แล้วก็ชนะ
ชนะกี่ไฟสามไฟ
ชนะไฟ
ชนะไฟล่าสุดนี่เหรอชนะใครวันนั้นล่าสุด
เดือน
อ่าร้อยเท่าไหร่วันนั้นร้อยยี่สิบแปดอ่ะวันนี้ไม่มีปัญหานะร่างกงร่างกายฟิตซ้อมอย่างดีวันนี้มากี่คนในค่าย
สาม
ส
สี่คน
สามคนสี่คนเลยเหรออ่ะลูกหลานจากจังหวัด
นครศรีธรรมราช
อ่ะคว้าคนแฟนครับเชียร์กันนะวันนี้
ก็ฝากจ่าตายเชียร์วันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคเข้ามาน้องชายสวัสดีครับโอเค
ครับผมคุณสิงห์น้อยที่แก้วคนครับ
หลายศึกหลายสายชกทุกศึกมานะวันนี้ร้อยเรายี่สิบเก้าเกินเท่าไหร่เมื่อเช้า
ครับ ประมาณปอนด์กว่าครับ
ก่อนกว่าเราซ้อมอยู่กับพี่ไก่ไหม
ครับผม
กี่วันรอบนี้
สองอาทิตย์ครับ
เราเป็นมวยยังไง
ไปที่มือครับ
วันนี้เจอคู่ชกเคยชกกันไหม
ไม่ครับ
เห็นคลิปก็ไหมก็เป็นไง
ก็เคยดูบ้าง
ได้นะเราสูงเราเตี้ยกว่าเขามั้ง
เหมือนเดิมครับ
อ่าเราสูงเท่าไหร่เอา
ร้อยหกสิบห้า
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
หกสิบสี่ได้ ปีนี้เขายี่สิบห้าครับ
เรากลับมาในชกไปกี่ไฟต์แล้ว
สี่ครั้ง
เป็นไงผลงาน
แพ้หมดเลย
แพ้หมดเลย
ครับ
แต่ว่าก็ไม่ได้แพ้เสียหายอะไรมากวันนี้คิดว่าน่าจะเกิดไหม
ตอนนี้น่าจะเกิดครับ
อ่ะลูกหลานจากจังหวัด
ชัยภูมิครับ
อ้าวฝากแฟนคลับเชียร์หน่อย
ก็ฝากแฟนคลับผมสึกน้อยครับ
เต็มที่
เต็มที่ครับ
โอเคขอบคุณมากน้องชายโชคดีครับอ่า